สวัสดีครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดพาทุกท่านมาพบกับเคล็ดลับการทำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับณปัจจุบันวันที่ผมกำลังอัด คลิป YouTube คลิปนี้นะครับก็คือวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยจะเริ่มเข้ามาวันที่ หก เจ็ด แปด มีนาคมนะครับทำไมผมต้องไปอ้างอิงในส่วนของข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็จะมีในส่วนของพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยสามารถที่จะพยากรณ์ค่อนข้างจะแม่นยำช่วงนี้เนื่องจากว่ามีข้อมูล เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นทำให้กระบวนการในการพยากรณ์เนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็ ที่สำคัญนะครับในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็มีใน part ในส่วนที่เตือนภัยในเรื่องของเกษตรกร ที่เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจากที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำนะครับแล้วก็เขาพยากรณ์มาว่า ตั้งแต่วันนี้ช่วงเย็นเป็นต้นต้นไปจนถึงประมาณวันที่แปดนะครับก็จะเกิดพายุฤดูร้อนแล้วก็จะอยู่ตรงที่ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยผมยืนอยู่ที่สอลานมันนะครับ ซึ่งเกษตรกรยุคใหม่สำคัญนะครับเวลาทำเกษตรเนี่ยจะต้องดูในส่วนของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงเนื่องจากว่าเราอาศัยสภาพดินฟ้าอากาศนะครับอย่างเช่นถ้าเราปลูกมันเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องดูนิดนึงว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยควรจะใส่ในช่วงที่ฝนมันตกมาจะได้ละลายปุ๋ยได้ แล้วก็ช่วงไหนควรจะเพาะปลูกช่วงไหนควรจะเตรียมดินในการปลูกเนี่ย เพราะฉะนั้นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับอย่างเช่นช่วงเนี้ยจะเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนใครที่กำลังจะปลูกมันเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเตรียมแปลงเพื่อที่จะปลูกได้หรือใครที่จะใส่ปุ๋ยมันเนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมปุ๋ยได้นะครับ ในส่วนของ ลานมันทีนี้มาดูนะครับมาดูในส่วนของลานมันที่ทำมันตากเนี่ยสำคัญแล้วก็มีหลายๆท่านถามผมมาว่าในระหว่างตากมันแล้วถ้าเกิดฝนตกทำยังไงนะครับ การเกิดฝนตกระหว่างตากมันเนี่ยจะเป็นปัญหาที่สำคัญของการตากนะครับเนื่องจากว่ามันจะไม่แห้งแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าทิ้งไว้นานๆจะเกิดเชื้อรานะครับ การเกิดเชื้อราของมันเกิดจากการที่มันเนี่ยมีความชื้นแล้วก็มีเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปทำให้ เกิดการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะครับทำให้มันเนี่ยมีสีสีดำนะครับสีดำหรือสีเทาอะไรก็แล้วแต่เวลาไปขายเนี่ยก็จะทำให้โดนหักราคาตัด ลดราคาลงมาได้ ทีนี้ วิธีการนะครับที่ลานมันเขาทำโดยทั่วไปถ้าจะเกิดฝนตกนะครับแน่นอนก็คือถ้าตากอยู่เนี่ยก็ควรจะหยุดตากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้เอามากรองมากองกันไว้นะครับมากองกันไว้แบบนี้นะ นี่ก็คือเรากองกันไว้เวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำมันก็จะคือส่วนใหญ่น้ำมันจะมันจะผ่านก็คือมันจะไหลผ่านมันออกมาแต่ก็มีบางส่วนเข้าไปข้างในได้ ข้อดีของการที่เอามันมากองรวมกัน ที่ดีกว่าตากไว้เฉยๆนะครับก็เนื่องจากว่าการที่เราเอามันมากองเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันจะถูกทับถมนะครับแล้วก็มีช่องว่างน้อยทำให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปได้น้อยพอมีออกซิเจนเข้าไปได้น้อยเนี่ย เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิด เชื้อราหรือว่าเกิดการเน่าของมันเนี่ยก็จะทำงานไม่ได้เนื่องจากไม่มีออกซิเจนนะครับก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถที่จะป้องกัน ในส่วนของเวลาเราตากมันแล้วก็ฝนตกมาเนี่ยก็ควรจะกวาดแล้วก็ต้อนแล้วก็กองไว้อย่างนี้นะครับ ถามว่าอยู่นี้นานขนาดไหนนะครับเขาก็มีเวลาของเขานะครับเนื่องจากว่าฝนตกลงมาเนี่ยความชื้นมันก็ซึมลงไปได้นะครับความชื้นเนี่ยพอมีความชื้นมีออกซิเจนก็จะทำให้เกิดเชื้อราหรือจุลินทรีย์นะครับทำให้มันเนี่ยมีสีซีดหรือสีดำเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ได้ประมาณอ่ะ สามสี่วันนะครับพอที่จะผ่านฝนไปได้เพราะฉะนั้นพอฝนหยุดตกเนี่ยก็ต้องรีบมากระจายออกเพื่อที่จะเอาไปตากต่อนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเนี่ยเป็นเชื้อรานะครับก็เป็นวิธีการที่ป้องกันที่ดีนะครับซึ่งที่ผ่านมาผมเคยทดลองแล้วก็คือมีวิธีการว่าสมมุติว่าฝนตกมาเนี่ยก็ไม่ไม่เก็บแล้วคือเอาไว้อย่างนั้น พอผ่านไปประมาณ สามสี่ วันเราไปพลิกดูเนี่ย ก็จะมีเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เวลาไปขายก็จะโดนหักราคาแต่ถ้าทำอย่างเงี้ย พอเอาออกเนี่ยข้างในก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับนี่คือในส่วนของการป้องกันหรือการ เวลาเราตากมันและฝนตกเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับก็คือเอามากองกันการกองที่ดีควรจะกองเป็นเนี่ยครับเป็นทรงทรงกลุ่มเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะได้ไหลลงมานี่ด้วยนะครับก็คือไม่ควรจะกองเป็นรูปที่มี ที่มีข้างบนเป็นฐานเยอะๆนะเพราะก็จะกลายเป็นน้ำขังลงมาแต่เวลากองก็คือ กองไว้เงี้ยเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลผ่านก็จะมีบางส่วนที่ซึมเข้าไปบ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันข้างในก็จะแพ็กกันเยอะทำให้ออกซิเจนเข้าไปยากเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่จะไปทำให้มันเกิดราหรือว่าเกิดสีเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ยากนิดหนึ่งนะครับก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับฝั่งนี้อ่านี่จะเป็นในส่วนของมีอีกหลายๆท่านถามมาเหมือนกันนะครับในส่วนของหัวมันสดที่เอามาเนี่ย มันสามารถเอาไว้ได้นานแค่ไหนนะครับ หัวมันสดเนี่ย เวลาซื้อมาหรือว่าเวลาเราจะเอามากองไว้สำหรับทำมันตากเนี่ยมันมีเวลาในการเก็บอยู่นะครับ ซึ่งถามว่าเก็บไว้ได้นานแค่ไหนเก็บได้นานครับยกเว้นว่ามีฝนตกนะครับหรือว่ามีน้ำพอมีน้ำเข้าไปขังเนี่ยข้างในก็จะเกิด การเน่าของมันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเวลาฝนตก ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือพยายามพยายาม ทำกองขึ้นสูงๆนะเพื่อที่จะน้ำจะได้ไหลผ่านแต่ตรงนี้ก็จะป้องกันการเน่าได้ยากกว่าตรงนี้นะเพราะตรงนี้เนี่ย มันมีการแพ็กกันดีออกซิเจนเจริญเติบโตยากแต่ มันที่เป็นหัวเนี่ยถ้ากองไว้อย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังมีช่องว่างที่ออกซิเจน flow เข้าไปนะครับทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตโดยเฉพาะมันที่มีแตกมีการแตกหักเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเน่าได้สังเกตไหมครับเวลาเราทำมันถ้ามันมีส่วนหนึ่งเน่าเนี่ยมันจะมันจะต่อกันไปนะครับเนื่องจากว่า น้ำที่มันระเหยออกจากมันมันก็เกิดความชื้นแล้วมันก็ต่อเนื่องกันไปทำให้ หัวมันเนี่ยเน่านะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่ทำเกษตรโดยเฉพาะช่วงนี้เป็น part เกี่ยวกับเน้นในส่วนของการทำมันสำปะหลังนะครับตั้งแต่กระบวนการปลูกจนกระทั่งการแปรรูปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีหลายๆท่านนะครับที่ โทรเข้ามาถามผมหรือว่า inbox เข้ามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการทำมันนะไม่ว่าจะการปลูกมันการทำลานมันแล้วแม้แม้กระทั่งมีหลายๆท่านนะครับมาจากหลายที่ เดินทางเข้ามาหาผมณณตรงนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ก็ยินดีนะครับสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจในเรื่องการทำมันตั้งแต่การปลูกนะครับการเตรียมดินการปลูกหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจลานมันว่าจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีตลาดตรงไหนแม้กระทั่งการทำมันแห้งการทำเครื่องสีมันเครื่องอบมันก็คือยินดีแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็สนใจก็ inbox เข้ามาหรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับก็เป็นสาระดีๆที่ช่องสอเกษตรวันหยุดนำมาให้ทุกท่านได้ได้ได้รับได้ชมกันนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามในส่วนของช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับเป็นช่องที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรสมัยใหม่ผสมประสานกับเกษตรแบบดั้งเดิมครับขอบคุณครับ